และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เขาค้อค่ะ ทริปนี้จะเป็นทริปเขาค้อภูทับเบิก 4 วัน 3 คืนของเรานะคะ ทริปนี้เราชิลๆมากเลยค่ะทุกคน เก็บกระเป๋ากันตอนตี 3นะคะ ออกเดินทางกันตอน6โมงเช้า มาถึงเขาค้อก็ตอนเที่ยงพอดีเลยค่ะ จุดแรกนะคะที่เราจะแวะก็คือ เราอยากจะมาดูเซเว่นที่เขาว่าวิวสวยที่สุดในประเทศค่ะ เราก็เลยมากันที่วัดผาซ่อนแก้วก่อนเลยนะคะ แต่เราไม่ได้แวะเข้าไปในวัดนะคะ เพราะว่าวันที่เรามา มันตรงกับวันที่เขาหยุดยาววันอาทิตย์ใช่ไหมคะกำลังจะเดินทางกลับเขาก็เลยแบบแวะมาไหว้พระที่วัดผาซ่อนแก้วกันคนเลยเยอะมาก เราก็เลยจะไปคาเฟ่ที่อยู่หลังวัดผาซ่อนแก้วก่อนนะคะ
ตอนนี้เราไปที่คาเฟ่ มีนกยูงด้วย เดี๋ยวเราพาไปสั่งอาหารด้านในก่อน ชีส อ๋อ ด้านล่าง
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่ The Barn Chocolate Cheese Bar and Grill นะคะ คาเฟ่นี้ก็จะอยู่หลังวัดผาซ่อนแก้วเลยนะคะ วิวดีมากๆเพื่อนๆ อารมณ์เหมือนแบบ เราอยู่แบบบนดอยที่เชียงใหม่เลยอะค่ะ และแถมที่นี่ยังมีนกยูงด้วยนะคะ แต่ที่ร้านไม่ได้เลี้ยงเองนะคะ น้องเดินมาจากวัดผาซ่อนแก้วเลยค่ะ ที่ไหนมีอาหารพวกน้องๆก็จะเดินไปนะคะ แล้วโชคดีที่มาเจอน้องพอดีเลย น่ารักมาก
แมวบอกไม่มีของหนูแล้วเหรอ ก็เลยแบบ งง หมางง วิวสวยมาก
รอบๆบริเวณร้านก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ คือวิวสวยมากค่ะ ถ่ายมุมไหนก็ปังแน่นอนค่ะ
หมอกเขาค้อตอนบ่าย 2นะคะ
ฝั่งซ้าย
ดูดิ อากาศดีมากทุกคน
เราออกจากวัดผาซ่อนแก้วมาเราก็ตรงเข้าที่พักเราเลยนะคะ ที่พักเราจะอยู่เลยจุดไปรษณีย์เขาค้อมานะคะ จะเป็นฝั่งเดียวกับที่เรามาเมื่อตอนปีใหม่เลย อ่างเก็บน้ำ วิวฝั่งนี้ก็สวยอีกแบบนึงนะคะทุกคน
นี่วิวสวยมากเลยตรงเนี้ย นี่
เนี่ยเรือมันอยู่ข้างล่าง
โอ้
ถ้าถามเขาเขาไม่ตอบ
แล้วสมัยถึง
ไม่ต้องหรอก
นี่ก็คือ ที่พักเรานะคะวันนี้ กอไก่แคมปิ้งเขาค้อค่ะ เราจองแบบบ้านพักไว้นะเพราะว่ามันมีฝนนะเนาะ ก็เลยจองบ้านเป็นหลังดีกว่า นี่นะคะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศนอก หน้าห้องหน้าบ้านพักเราก่อน นี่อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นโดมเป็นเต็นท์นะคะ มีแบบมีอ่างด้วยนะ แล้วก็มีอ่าง ตรงนั้นเลย อันนี้น้องหมาพักได้นะคะนี่เลยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านใน ชึบนี่คือด้านในของเรา พัก สะอาด มีแอร์ ฮึบ เปิดไฟ นี่ก็คือห้องน้ำ โอเคสะอาดใช้ได้
บ้านพักหลังที่เมย์อยู่ก็จะราคา 1,800 บาท บวกน้องหมาอีก 100 บาท มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่พักเราตอนเย็นนะคะ วิวสวยมาก
ที่ตก
พระอาทิตย์ตกมุมนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งดูพระอาทิตย์ตก นี่พร้อมกับกินหมูกระทะ อีกแล้วครับ <laughs>
ตั้งกล้องถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกแล้วก็ออกเร็วๆก็สวย
ฟิลดีมาก ตอนนี้กี่โมงละ
6:30
6:30ทุกคน แดดเหมือนแบบตอนบ่ายมากเลยอะ เมื่อกลางวันขับรถมายังเจอฝนเนาะ
ใช่รู้สึก
คือแบบ เฮ้ย ฝนตกแน่ หมอกมาแน่ แต่ตรงนู้นก็มีหมอกนะ เห็นอะคน นู่นอะ ตรงเนี้ยหมอก
ฝนบ้าง
อยู่บนภูเขาอะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปดูที่ภูทับเบิก <coughs> น่าจะเจอเนาะ
ไม่รู้ว่ะ2 คืนอ่ะ
ดูชี่ดูชี่
มันต้องมีสักวันอ่ะ
ว้าว ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ เช้านี้นะคะ ดูหมอกที่ทุกคน มองแบบ มองไม่เห็นเลยอะมองไม่เห็นภูเขาเมื่อวานเลยอะหมอกหนามาก แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปบนภูทับเบิกนะคะ น่าจะเยอะกว่านี้มากเลยอะ ตอนนี้เราก็ขับรถออกจากที่พักจะไปล่าหมอกกันตรงที่จุดชมวิว ที่อยู่ปากซอยทางเข้าที่พักเรานะคะ เพราะว่าตรงที่พักเรานี่โดนหมอกกินไปหมดเลย <laughs> ถ่ายอะไรก็เห็นแต่หมอกมืดตึ๊บไปหมดเลยหมอกหนามาก
ไม่ได้มืดตึ๊บครับ
เราเปลี่ยนแผนใหม่ เราเมื่อกี้มันยังสูงไม่พอนะคะ เราจะขึ้นไปที่ไปรษณีย์เขาค้อ มันจะอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้เนาะ ไม่ไกลมากเนาะ เมื่อวานเราขับไปนิดเดียวเอง เราจะไปดูตรงไปรษณีย์นะ เพราะวิวมันจะสวยกว่า ดูสิ ดูตามทางเดี๋ยวแบบ มองแทบไม่เห็นถนนนะ ขาวไปหมดเลย นักเรียนมาโรงเรียนกัน เรียนไปแบบหมอกหนาๆฟินมาก
เด็กบอกเด็กคนนี้บอกว่าโอ้
<laughs> ชินแล้ว
ยิ่งไม่เคยเห็นเหรอ หมูเห็นแทบทุกวัน
เห็นจนไม่ตื่นเต้นแล้ว อันนี้เราก็ถึงที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อนะคะ ดูหมอกทุกคนหมอกหนามาก
โดนแดกเข้าไปเลย จะถ่ายอะไรเห็นมัน
ใช่ ไม่เป็นไรมาถ่ายวิว โอ้ย
มึงจะลอยสูงขึ้นไปไหน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ ไปรษณีย์นะ ตรงนี้วิวสวย เราเคยมาแล้วเมื่อวานเราก็มาแล้วที่หนึ่ง ดูดิ มันหนาจนแบบมองไม่เห็นอะไรเลยอะ หมอกมันปกคลุมไปหมดเลย ทุกคนดูหมอกชี หมอกหนามาก ว้าว ขนาดตรงนี้สูงกว่าที่พักแล้วนะแบบ หมอกยัง ไอ้นี่เลยดูดิ มองไม่เห็นอะไรเลย
หลังจากที่เราไปล่าท้าหมอกกันมาแล้วนะคะ เราก็กลับมายังที่พักของเรา หมอกยังหนาอยู่เลยค่ะทุกคน เราก็เลยมาดริปกาแฟนะคะ กับรับประทานอาหารเช้า ที่พักก็จะมีชุดดริปกาแฟให้ฟรีเลยนะคะ
เราก็กำลังเตรียมตัวเดินทางออกจากที่พักนะคะ ว่าจะขึ้นไปวัดผาซ่อนแก้วต่อ เพราะว่าอยากไปตรงเซเว่นที่เขาบอกว่าวิวสวยที่สุด เราไปกันค่ะ วันนี้เราจะไป เซเว่น ที่เขาบอกวิวสวยที่สุด อันนี้เขาเพิ่งเปิดนะคะเซเว่นตรงนี้ รอบที่แล้วเรามายังไม่เปิด ไปกัน
แล้วตอนนี้เมย์ก็มาถึงเซเว่นที่มีวิวสวยที่สุดในประเทศแล้วนะคะเพื่อนๆ เซเว่นนี้ก็จะตั้งอยู่หลังองค์พระวัดผาซ่อนแก้วเลยนะคะ ภายในเซเว่นก็จะมีทั้งหมด2ชั้นค่ะ เราสามารถนั่งรับประทานอาหารได้นะคะ ทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยค่ะ ถ้าเราอยากได้วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ เป็นส่วนตัวก็แนะนำให้นั่งรับประทานชั้นบนเลยนะคะ ออกมานั่งรับประทานนอกระเบียงเลยนะคะ พร้อมกับชมวิว บรรยากาศดีๆ ฟินๆ ได้เลยค่ะเพื่อนๆ หน้าเซเว่นก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ เราสามารถขับรถ ลงจากตรงที่เมย์แวะร้านกาแฟเมื่อวานเลยนะคะ ขับลงมาจอดบริเวณนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็เดินเข้ามาชมความงามของวัดผาซ่อนแก้วกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์พระธาตุผาแก้วนะคะ ความพิเศษของเจดีย์ก็คือจะตกแต่งด้วยถ้วยชามแล้วก็หินสีต่างๆนะคะ ที่ดูแปลกตามากค่ะ มองไปฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นองค์พระของวัดผาซ่อนแก้วเลยนะคะ ส่วนน้องหมาแล้วก็สัตว์เลี้ยงทุกชนิดเราไม่สามารถนำเข้ามาได้นะคะ เมย์ก็เลยเข้ามาแค่คนเดียวค่ะ
ด้านบนสวยมากทุกคน ถ้าใครมาฝั่งองค์พระตรงวัดผาซ่อนแก้วแล้วมาฝั่งตรงข้ามนะคะ ข้างบนนะสวยมากๆเลย ขึ้นมากราบไหว้ได้เหมือนกันค่ะ นี่เลย
และอีกสิ่งหนึ่งที่เมย์ตั้งใจมาวัดผาซ่อนแก้วรอบนี้ก็คือนี่เลยค่ะสวนสวรรค์เลย ที่มีน้ำมรกตนะคะ โซนเนี้ยเราก็หาตั้งนานตอนแรกเมย์นึกว่าอยู่ฝั่งโซนเจดีย์นะคะ ที่ไหนได้ไม่ใช่ค่ะ อยู่ด้านล่างขององค์พระวัดผาซ่อนแก้วเลยค่ะ เดินลงมาด้านล่างนี่นะคะ เราก็จะเห็นสวนสวรรค์แบบนี้เลยค่ะ เป็นน้ำมรกตอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน สวยมากค่ะมุมนี้ สวยจริงๆ เราออกจากวัดผาซ่อนแก้วมาเราก็เดินทางมุ่งหน้าสู่ภูทับเบิกกันต่อเลยนะคะ ฝากติดตาม EP ต่อไปที่ภูทับเบิกด้วยนะคะทุกคน แอบบอกว่าที่ภูทับเบิกหมอกเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ